การกลับมาของ Honda Prelude ปี สองพันยี่สิบหก นับว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญของวงการยานยนต์ทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับแฟนรถสปอร์ตคูเป้ที่เฝ้ารอคอยการคืนชีพของตำนานรุ่นนี้มายาวนาน Prelude รุ่นใหม่ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อสะท้อนความเป็นสปอร์ตที่แท้จริงผสานเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ให้ทั้งความเร้าใจและความประหยัด Honda ตั้งใจทำให้ Prelude สองพันยี่สิบหก กลายเป็นรถที่สามารถตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่รักความแรงแต่ก็ยังต้องการการใช้งานที่เหมาะสมกับชีวิตประจำวันภายนอกของ Prelude ใหม่มาพร้อมกับเส้นสายที่เฉียบคมและดีไซน์ที่เน้นความลู่ลม กระจังหน้าโฉบเฉี่ยวพร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวบางเสริมด้วยไฟ daylight ที่ให้ความรู้สึกดุดัน สปอร์ตกันชนหน้าถูกออกแบบให้รับกับช่องดักลมขนาดใหญ่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ เส้นตัวถังด้านข้างดูแน่นกระชับพร้อมซุ้มล้อที่บ่งบอกความแข็งแกร่งล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลวดลายใหม่เน้นความสปอร์ตและทันสมัย ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเส้นยาวเชื่อมทั้งสองข้างสร้างเอกลักษณ์ที่มองเห็นแล้วจำได้ทันทีท่อไอเสียคู่เสริมความเร้าใจรวมถึงสปอยเลอร์ท้ายเล็กๆที่ช่วยกดตัวรถให้แนบถนนมากขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสารเราจะพบกับความลงตัวระหว่างความสปอร์ตและความหรูหรา Honda ใช้วัสดุคุณภาพสูงทั้งหนังแท้และวัสดุตกแต่งแบบคาร์บอนไฟเบอร์ แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ที่เน้นการจัดวางให้ผู้ขับเข้าถึงทุกฟังก์ชันได้ง่าย หน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมทั้งระบบนำทางที่มีการอัปเดตเรียลไทม์ระบบเสียงพรีเมียมจากแบรนด์ชั้นนำถูกติดตั้งมาเพื่อมอบประสบการณ์ฟังเพลงที่เต็มอรรถรส พวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังตัดตรงด้านล่างเพื่อเพิ่มความสะดวกในการควบคุม มาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างละเอียดไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่อง อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันหรือโหมดการขับ ระบบแอร์อัตโนมัติแบบแยกอิสระซ้ายขวาพร้อมช่องปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเบาะนั่งคู่หน้ามาพร้อมฟังก์ชันปรับไฟฟ้าและระบบทำความร้อนรวมถึงระบายอากาศ ซึ่งทำให้การเดินทางทั้งใกล้และไกลเต็มไปด้วยความสบาย ขุมพลังของ Honda Prelude สองพันยี่สิบหก ถือเป็นจุดเด่นที่สุดในรุ่นนี้ โดย Honda เลือกใช้เครื่องยนต์ไฮบริดที่ผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบชาร์จและมอเตอร์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงให้กำลังรวมกว่า สามร้อยสามสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาลที่ตอบสนองได้ทันใจ ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที ที่ปรับแต่งมาให้เหมาะกับการขับขี่สปอร์ต รวมทั้งยังมีโหมดขับขี่ให้เลือกทั้ง Comfort Sport และ Sport Plus ซึ่งแต่ละโหมดจะปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์ พวงมาลัย และช่วงล่างเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพการขับขี่ ระบบขับเคลื่อนล้อหน้าได้รับการพัฒนาใหม่ให้ยึดเกาะถนนได้อย่างมั่นใจ พร้อมช่วงล่างที่จูนมาอย่างลงตัวระหว่างความนุ่มนวลและความสปอร์ต อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถทำได้ภายในเวลาเพียง ห้าจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้นถือว่าเร็วและแรงพอตัวสำหรับรถสปอร์ตคูเป้ระดับนี้ นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี Regenerative Braking ที่ช่วยชาร์จพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่เมื่อเบรกทำให้สามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าในบางช่วงได้ ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและลดการปล่อยไอเสียได้มากกว่ารุ่นก่อนๆ ด้านระบบความปลอดภัย Honda Prelude สองพั พันยี่สิบหก มาพร้อมแพ็กเกจ Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่รวมเอาฟังก์ชันอัจฉริยะไว้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ Collision Mitigation Braking System ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist ระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา Blind Spot Monitoring และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถหรือการขับขี่ในที่แคบง่ายขึ้นกว่าเดิม ระบบถุงลมนิรภัยรอบคันถูกติดตั้งมาอย่างครบถ้วนเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสารทุกตำแหน่ง สิ่งที่ทำให้ Prelude สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากรถสปอร์ตทั่วไปคือความสามารถในการเป็นรถที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ด้วยห้องโดยสารที่กว้างขวางพอสมควรสำหรับรถคูเป้ เบาะหลังแม้จะไม่ได้ใหญ่เท่ารถซีดานแต่ก็รองรับผู้โดยสารได้สบายในการเดินทางระยะสั้น พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ถือว่ามีขนาดพอใช้สำหรับกระเป๋าเดินทางสองใบใหญ่ หรือสัมภาระสำหรับการเดินทางสุดสัปดาห์ การประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าประหยัดมากเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้รับ ความรู้สึกในการขับขี่ของ Prelude ใหม่นั้นให้ความสมดุลระหว่างความสปอร์ตและความมั่นใจ พวงมาลัยไฟฟ้ามีการตอบสนองที่คมชัด ช่วงล่างหลังแบบ multi-link ช่วยให้รถเกาะโค้งได้อย่างแม่นยำ แม้ขับด้วยความเร็วสูงก็ยังให้ความมั่นคง การเบรกมั่นใจด้วยดิสเบรกสี่ล้อพร้อมระบบ เอ บี เอส และ อี บี ดี ที่ทำงานร่วมกับระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวทำให้ Prelude สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ขับสนุกและปลอดภัยในเวลาเดียวกัน ดีไซน์โดยรวมของ Prelude ใหม่ยังสะท้อนถึง ดี เอ็น เอ ของรุ่นดั้งเดิมที่เคยเป็นตำนานในยุค แปดสิบ และ เก้าสิบ แต่ถูกตีความใหม่ให้เข้ากับยุคสมัย ทำให้รถรุ่นนี้ไม่เพียงแต่จะดึงดูดแฟนเก่าแต่ยังสร้างความตื่นเต้นให้กับคนรุ่นใหม่ที่มองหารถสปอร์ตที่มีทั้งสไตล์และเทคโนโลยีล้ำสมัย สำหรับราคาจำหน่ายคาดการณ์ว่า Honda Prelude สองพันยี่สิบหก จะเปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ สอง ล้านบาทปลายปลายถึง สาม ล้านต้นๆ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มสปอร์ตคูเป้ไฮบริดเพราะได้ทั้งเทคโนโลยี ความแรงและการประหยัดเชื้อเพลิงในคราวเดียว หากจะสรุป Honda Prelude สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาที่คุ้มค่าและสมศักดิ์ศรีของตำนานรถสปอร์ตที่หลายคนหลงรัก มันคือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความสวยงาม ความแรงเทคโนโลยีล้ำสมัยและความปลอดภัยสูงสุด Prelude ไม่ได้เป็นเพียงรถที่ซื้อมาเพื่อโชว์หรือขับเล่นในวันหยุด แต่ยังเป็นรถที่สามารถใช้งานได้จริงทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองหรือการออกทริประยะไกล Honda แสดงให้เห็นอีกครั้งว่าพวกเขาสามารถสร้างรถที่มีสมดุลครบทุกด้านได้อย่างไร หากคุณคือคนที่รักความสปอร์ตต้องการรถที่แตกต่างและมีเอกลักษณ์ Honda Prelude สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามมันไม่ใช่แค่การรื้อฟื้นชื่อรุ่นในอดีต แต่เป็นการยกระดับให้ Prelude กลายเป็นรถสปอร์ตแห่งอนาคตที่พร้อมจะเขียนประวัติศาสตร์บทใหม่ในวงการยานยนต์ และสำหรับใครที่อยากติดตามรีวิวรถใหม่ๆทั้งสเปคฟีเจอร์และความรู้สึกการขับขี่ที่แท้จริง อย่าลืมกดติดตาม Auto Thai Garage รีวิวเพื่อที่จะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการ